คริสติน
ค่ะ
ขอแบบเครื่องดื่มมาดื่มฉลองสักหน่อยได้ไหม
นี่เลยค่ะ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือน้ำร่วมสาบานของพวกเราทุกคนใครดื่มน้ำแก้วนี้ไปเนี่ยนะ เราจะกลายเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามโกหกซึ่งกันและกันถามอะไรต้องพูดความจริงเข้าใจไหม
โอเค
จน
นายจะดื่มจริงๆใช่ไหม
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวนะ ก่อนจะมาเข้าแก๊งเราเนี่ย ทำอาชีพอะไรมาก่อน
อ๋อเป็นตำรวจอะเป็นยศสารวัตรเนี่ย
สารวัตรจะไปบอกเขาทำไมอะ
ก็เราดื่มน้ำสาบานกันแล้วไงเราจะไม่โกหกไงเราต้องซื่อสัตย์ไง
เฮ้ย แล้วเราอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
ไม่ไม่เอาฮาแต่เอามีมเมื่อกี้
ดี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 
ไอ้มีมีอะเมื่อกี้
เออ
นี่
ตำรวจทั้งคู่เลยเหรอ
หน่วยเดียวกัน
นี่ยศอะไรเนี่ย
ยศ
ขอโทษ
แค่ในเรื่องเขาก็จำจะตายอยู่แล้วมึงไม่ให้เขาคิดอีกโอ้ยบ้าเอ้ย
ขอโทษตอนซ้อมมันไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
มึงเดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กู ลูกพี่ครับผมว่าลูกพี่ต้องบอกผมจริงแล้วล่ะครับ
พี่เป็นอะไรคะ
เป็นคนหน้าตาดีครับเป็นคนหน้าตาดีครับ
อย่ามาทำน่ารักหากไม่รักจะเจอดีอย่ามาเมินหน้านี้ก็จะหนีมากวนใจ
เฮ้ยเน้นมีมเด็กพวกนี้ เด็กพวกนี้เน้นแฟนคลับแชร์
เขาให้พูดความจริงไงครับผมไม่ไม่โกหกครับผม
อ่ะก็ก็ก็ว่าไม่ได้
จริง
ก็เป็นเรื่องจริงของเขา
ฉันเป็น
เฮ้ย
police
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจสภนครราชสีมา
ทุกคนก็บอกหมดแล้วอะ เหลือแต่ผมที่ต้องบอก คือผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอาใหญ่เลย
อ๋อเป็นนักเต้น เป็นนักเต้น
เป็นอะไรบ้าคาวบอยปะ ลองทายดูดิ
ให้เกียรติด้วยครับผมคือ ตำรวจอยู่สภศรีประจันครับ
เป็น
สภศรีประจัน
ใช่ครับแล้วคุณล่ะ
คริสติน
อย่าบอกนะ
ใช่ไหมนะชื่อคริสตินใช่ไหม เฮ้ย
ฉันก็เป็นตำรวจ
เฮ้ย
สภภูเก็ต
เฮ้ย
เฮ้ย
คนตายเหมือนกัน
คนตายเออ
เล่สวยนี่นะ
เฮ้ย
ยอ
เล่นเก่งแล้วเราอะ
ไอ้ยะละกะ
ตายแล้วนี่ถ้าฉันเป็นโจรคนเดียวฉันคงโดนจับสินะ
อย่าบอกนะอีกแล้วเหรอ
ฉันเป็นกระเทยมาก่อนค่ะฉันเป็นกระเทยมาก่อนค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตำรวจ
ฮะ
เป็นตำรวจ
ก็กูรับบทเป็นผู้หญิงแต่ว่าตัดเอาเลือกผมอะ
ก็ปลอมตัวมาอะไรก็ได้
ฉันเป็นฉันเป็นตำรวจสคสบ้านโป่ง
สคสมึงจะส่งการไปสุรีใหม่เหรอ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ที่ช่องAsokMontriของเรานะครับ
และไปดูคลิปอื่นได้ตรงนี้เลย
เย้